ใหม่ดาวิกากับเดรสทองสุดปังสวยระดับโกอินเตอร์ ตัวแม่ ใหม่ดาวิกา สวมเดรสทอง copper ombre ปักทั้งชุดจากออสการ์เดอแอลเอรันตา ร่วมงานหนังระดับโลก British Fashion Award สองพันยี่สิบสาม เรียกว่าพอเท้าเหยียบพรมแดงปุ๊บก็ถูกช่างภาพรัวแฟลชใส่แบบไม่ยั้ง โดยในครั้งนี้ใหม่ สวมใส่ชุดเดรสหรูสุดโก้สีทอง copper ombre ปักทั้งชุดจากออสการ์เดอแอลเอรันตา โดยนับเป็นนักแสดงไทยคนแรกที่ทางแบรนด์ตั้งใจมาเดรสให้กับเธอในครั้งเนี้ย โดยงานนี้ใหม่มาในลุคมั่นใจกับรอยยิ้มที่ปังสุดๆแถมท้ายด้วยการไหว้ ที่นับเป็นการแสดงออกของไทยสู่สายตาชาวโลกอย่างแท้จริง